สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับพี่ๆทุกคน อันนี้น้องกายก็รอกินข้าวอยู่นะครับ แต่ว่าขณะที่น้องกายรอกินข้าวนะคะ ก็ แม่ๆกับป้าๆนะคะ ก็ ซอยกันอย่าง อร่อย นี่ก็อาหารคุณแม่ครับ อันนี้อาหารคุณแม่กับอาหารคุณป้าครับ ก็กินแบบบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนน้องก็ รออย่างใจจดใจจ่อ แต่เมื่อกี้น้องแอบกินขนมไปแล้วล่ะครับ เมื่อกี้น้องแอบกินขนมไปหน่อยนึงแล้ว ที่ป้าป้าลงช็อตให้ดูนะครับผม น้องก็แอบกินขนมไปแล้วก็กินน้ำไป น้องก็ยังไม่รู้เลยครับว่าน้องจะกินข้าวได้ไหม พี่ๆครับถ้าน้องกินข้าวไม่ได้เนี่ย คืนนี้ ทำยังไงดี พรุ่งนี้น้องจะหิวไหม ถ้าน้องกินไม่ได้วันคืนนี้ เพราะว่า น้องกินขนมไปหลายชิ้นมาก ป้าห้ามน้องก็ ฟังอยู่นะ แต่ว่าน้องอดใจไม่ไหวไงครับ น้องอดใจไม่ไหวน้องก็กินเลยครับพี่ๆ อันนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งป้าๆก็จะทำข้าวให้ทานนะครับ น้องรอแป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆ พี่ๆทานข้าวกับน้องไหม หรือว่าจะทานกับแม่ๆกับป้าๆก็เหลือนิดหน่อยนะครับ แม่ๆกับป้าๆก็ทานไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ วันนี้แม่ๆซื้ออ่าซูชิแล้วก็มีกิมจิมามานะครับ น้องก็ ดู นี่ครับ น้องก็อยากจะกินเหมือนกันละครับ แต่ว่า แม่กับป้าบอกว่าอาหารพวกนี้น้องกินไม่ได้ แม่บอกอย่างนี้ ป้าพูดอย่างนี้นะครับ น้องก็เลยต้องนั่งรอ เมื่อกี้ป้าแอบเอาทาบะโกะทามาโกะให้น้องกินนะครับ แต่น้องก็ว่าเอออาหารนี้มันก็คงไม่ไม่ใช่แนวของน้องกายนะครับ ถ้าเป็นน้องกายก็จะกินเป็นมอคโคลี่ แครอท อกไก่มากกว่าครับ น้องก็เลยไม่กิน น้องก็เลยไม่กินไข่ แต่ถ้าต้มเป็นไข่ขาวนะ น้องกินครับ วันนี้ก็ ป้าป้า กำลังอิ่มนะครับ ป้าป้าทานข้าวอิ่มแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำข้าวให้น้องครับ เดี๋ยวน้องรอกินข้าวก่อนนะคะพี่ๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องสกายด้วยนะครับ น้องสกาย น้องก็ว่าน้องไม่แสบนะครับทุกคน น้องก็ไม่แสบ แต่ป้าป้าบอกว่าน้องแสบมากนะครับ แต่น้องดูตัวเองแล้วนะ น้องก็ว่าไม่แสบเท่าไหร่นะครับ พี่ๆดูหน้าน้องก็ได้ครับ นี่ครับ พี่ๆว่าน้องแสบไหมครับ โอเค วันนี้น้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ